สัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีว่าจะมีการลงถนนสนธิลงถนน เอาแล้ว นะครับ <laughs> บอกว่ามี นะจะมีการลงถนนเพื่อที่จะ เอานายกนะครับ ให้หลุดเก้าอี้ให้ได้เอาแล้ววันนี้เนี่ยนะครับพรรคประชารัฐเมื่อวานแถลงบ่ายสามก็เป็นแรงกระเพื่อมนะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐบอกจับตาดีๆวันที่สิบตุลาคมนี้ข่าวใหญ่ข่าวโตแน่นอนมีผลกระทบกระเทือนกับพรรคเพื่อไทยแน่นอนนี่ในเรื่องการเมืองแล้วนะ อ่าที่จะเอามาอัปเดตกันนะครับ เอ่อไพบูลย์นิติตะวันก็ออกมาบอกวันนี้เอาแล้วเอาแล้ว วันที่สิบไม่รู้แหละ อ่าได้ยินข่าวมา ว่า รัฐบาลเพื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะมีเรื่องที่เกิดขึ้น ให้สังคมคอยจับตากันดีๆวันที่สิบ นะคลาดกันก็สิบเอ็ด สิบสองไม่เกินนี้ จะมีข่าวใหญ่มากๆนะซึ่งเป็นข่าวที่มีผลกับ รัฐบาลมีผลกับพรรคเพื่อไทย นะครับเอ่อมีผลต่อความมีเสถียรภาพนะยาวไปถึงอาจจะมีการยุบพรรคเพื่อไทยเกิดขึ้นนะข่าวก็เพื่อมา แน่นอน สื่อก็ไปประจำอยู่ที่ทำการพรรคพลังประชารัฐซึ่งมีการประชุมพรรคทุกวันอังคารนะแล้วก็บอกว่าวันนี้ออกมาซักฟอกรัฐบาลหลังจากที่ตนเองนะไปอยู่ฝ่ายค้านซักฟอกอาทิตย์ละครั้ง เปิดหน้าเปิดตา ซัดรัฐบาลแบบไม่ยั้งนะครับ ซึ่งสื่อก็พยายามคาดคั้นไพบูลย์นิติตะวัน ว่าเอ้ยคุณไพบูลย์มันเรื่องอะไรนะที่บอกว่าคอยจับตาดีๆวันที่สิบ ตุลาคมนี้รัฐบาลอาจจะนะครับ มีอุบัติเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นะครับเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้สื่อเนี่ยจับตามองกันดีๆวันที่สิบไม่เกินนะครับไม่เกินวันที่สิบเอ็ด สิบสองนี้ อย่างแน่นอน เอาแล้วล่ะการเมืองก็ร้อนสังคมก็โอ้โหร้อนฉ่าไม่แพ้กันเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พอเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะการเมืองก็คุกรุ่นกันเหลือเกินนะจะรอดไม่รอดนะรัฐบาลเนี่ยก็บอกเช็คบิลรัฐบาลคือเช็คบิลรัฐบาลเนี่ยจากสาม สองสามเรื่องใหญ่ๆนะแล้วชัดเจนเริ่มมีความชัดเจนชัดเจนชัดเจนเพิ่มมากขึ้นต่อไปจากนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของนะครับ ในเรื่องของ สนามกอล์ฟอันพายในเรื่องของการ แถลงนโยบายที่ไม่ ชี้แจงในเรื่องของ ทุน เงินทุน นะครับหรืองบประมาณที่เอามาทำในส่วนของนโยบายนะครับในเรื่องของชั้นสิบสี่นะครับในเรื่องของบ้านจันทร์ส่องหล้าวันนี้มากันเต็มและจับตากันเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับว่าวันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นรวมทั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นใน ระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับในระยะเวลาอันใกล้นี้นอกเหนือจากข่าวทั่วไปในส่วนของการเมืองก็ดุเดือดเหลือเกินนะครับและ เอาเหอะ ทำนายกันว่า รัฐบาลเนี่ย ก็มีหลายข่าวรุมเร้าเข้ามาอย่างนี้ มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าคงอยู่ไม่ครบเทอม นะ นะครับ ผู้ที่เสียผลประโยชน์เท่านั้นที่ออกมา อืมเดือนตุลาเป็นเดือนอะไรก็ไม่รู้นะร้อนร้อนหนาวหนาว ศาลอยู่ข้างใครใช่หรือไม่ เออ นะครับสวัสดีคุณอนงค์นะครับธัญญาฝนตกหนักมากตอนนี้ผมอยู่ธัญญาเหมือนกัน นะ สุมกันโอ้โหมาทุกทิศทุกทางนะครับวันนี้เนี่ย คนที่จะลงถนนก็มีคนที่จะ ยื่นศาล รัฐธรรมนูญก็มียื่นกกตก็มียื่นปปชก็มี วันนี้เนี่ยมันประดังประเดเข้ามาเป็นวิบาก กรรมให้รัฐบาลต้องฝ่าฟันไป ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้รัฐบาลเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกยังไม่ถึงเดือนเลยบ้าง ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ นะครับ โดนมาทุกทิศทุกทางและแต่ละดอกเนี่ยหนักๆทั้งนั้น วันนี้จะไม่เอามาพูดก็ไม่ได้เพราะเป็นข่าวที่ต้องเอามาวิเคราะห์เจาะประเด็นกันความเป็นไปได้ ว่ารัฐบาลเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุก่อนครบเทอมหรือเปล่า ใช้คำว่าหรือเปล่านะเพราะว่า เรื่องราวเหล่านี้มีนักร้องหลายๆคนก็ ทำงานกันอย่างขมักเขม้น ใช้ในเรื่องของกฎหมายจะเป็นบอกว่านิติสงครามเอามาห้ามหันกันผู้เสียผลประโยชน์เขาไม่ เขาไม่ปลื้มนะ กับรัฐบาลชุดนี้ อ่าก็ว่ากันไป วันนี้จะปลื้มไม่ปลื้มไม่รู้แต่ถ้าร้องเท็จ ร้องเท็จร้องไม่จริง เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเอามาร้องชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมือกฎหมายชุดทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าอันนี้ต้องมีการฟ้องร้องกลับ เอาแล้วนะฮะไพบูลย์นิติตะวันนู่นไปฟ้องไพบูลย์ไพบูลย์ตั้งเป้าแล้ววันนี้ว่ายังไงก็ ไม่รอดเกินเดือนตุลา ไม่รอดเกินเดือนตุลาด้วยนะ อืม นะครับ ซึ่ง คุณชนบอกส้มเน่า นี้ดื้อด้านเนาะชอบทำลายประเทศไม่นะครับคุณชนคนที่ไปฟ้องเนี่ยไม่ใช่ส้มนะฮะ คนที่ไปฟ้องเนี่ย เรืองไกรนะพรรคพลังประชารัฐนะคนที่ไปยื่นฟ้องเนี่ยนะแล้วก็สื่อก็ไปถามนะ ว่าไพบูลย์เนี่ยเป็นคนที่ยื่นยุบพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าไพบูลย์บอกปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่นะ นะครับ อืม ไม่ใช่นะ นี่ตอนนี้เนี่ยผมพูดเลยถ้าให้ผมวิเคราะห์การเมืองนะ ในจุดที่พีคอย่างนี้นะ ผมจะวิเคราะห์ให้เพื่อนๆคอการเมืองฟังเลย คือโอเคก่อนที่จะมีรัฐบาลเศรษฐาเนี่ย แน่นอนการจับมือโดย การได้แรงสนับสนุนจากสวเนี่ยเป็นเพราะผู้มีอำนาจเขากลัวพรรคก้าวไกลกลัวสีส้ม ฝั่งอนุรักษ์นิยม นะครับนี่คือเขาวิพากษ์วิจารณ์กันนะผมพยายามแกะแล้วเอามาพูดให้ฟังก็ไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยเพื่อจัดตั้งรัฐบาลยังไงก็ยังดีกว่าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเพราะกลัวถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาล นะนายทุนผูกขาดทุกคนตายโหงตายห่าหมดก็เลยให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลดีกว่าให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล แต่พอมาวันนี้ก้าวไกลกระแส ก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นพรรคประชาชนไม่แรงเหมือน นะกระแสของพรรคก้าวไกลพอมาเป็นพรรคประชาชนเพราะฉะนั้นกับการเลือกตั้งซ่อมหลายสนามก็เห็นอยู่ว่าพรรคประชาชนแพ้อำนาจกระสุนอยู่เนืองๆเพราะฉะนั้นวันนี้การปลดล็อกเพื่อให้ขั้วอำนาจเก่ามามีอำนาจอีกครั้งหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องกลัวไม่จำเป็นต้องกลัวพรรคประชาชนอีกต่อไปเพราะโจทย์มันโดนแก้ไปเรียบร้อยหมดแล้วเพราะการปลดล็อกทางด้านการเมืองมันชัดเจนแล้วว่าอำนาจกระสุนยังใช้ได้ดีในบ้านนี้เมืองนี้ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกลัว พรรคที่มีกระแสแรงอย่างพรรคประชาชนทีนี้เอาพอไม่ต้องกลัวแล้วไง เอาก็ให้อำนาจเพื่อไทยไปแล้ว วันนี้ขั้วอำนาจเก่าที่ให้อำนาจเพื่อไทย เพื่อไทยก็มีอำนาจใหม่เพื่อไทยก็แข็งแรงก็ต้องงัดข้อกันวันนี้กลับกลายคือถ้าภาษาชาวบ้านก็ ออกมากัดกันเองละ กัดกันเองละส่งนักร้องก็ไปนะเหมือนกับเขาบอกว่าบ้านป่าปล่อยหมาไปหลายตัวนี่เขาพูดกันถึงลักษณะแบบนี้นะเพื่อที่จะแย่งอำนาจคืนกันแล้วเป็นการงัดข้อกันแล้วผมพูดตั้งแต่ไลฟ์ตั้งแต่ได้เป็นรัฐบาลเศรษฐาใหม่ๆแล้วว่ามันจะมีการงัดข้อระหว่างขั้วอำนาจเก่าขั้วอำนาจใหม่ก็ไม่มีใครเชื่อผมบอกแล้ววันนี้ชัดเจนขนาดไหน มันชัดเจนมากๆว่ามันงัดกัน แล้วงัดกันแบบเปิดหน้าด้วยยุคนี้สมัยนี้ไม่ได้เป็นอีแอบเขางัดกันแบบเปิดหน้าเปิดตา แล้วชัดเจนว่าวันนี้ต้องแย่งชิงอำนาจมาให้ได้แล้ววันนี้เนี่ยก็จะไปหลงเวกันอีกว่าส้มส้มออกมาส้มออกมาส้มผมว่าวันนี้พรรคประชาชนไม่ได้อยู่ในสมการมากัดกับพรรคเพื่อไทยเลยนะ ไม่ได้ออกมาเขาไม่ได้อะไรเลยเพราะนักร้องเนี่ยมาจากสายไหนสายไหนคุณถ้าคนวงในการเมืองจริงๆเขารู้หมดนะ แต่ถ้าประชาชนที่ตามข่าวว่าส้มไปร้องแล้วส้มส้มไปร้องส้มไปจัดการส้มไปร้องจริงมันไม่ใช่นะครับ เอออย่างที่คุณชนบอก ใช่ไหมเมื่อกี้ อืมแต่ประชาชนไม่ออกมาทหาร ก็ไม่ออกมาเหมือนกันนักร้องออกมาเห่าหอนก็เท่านั้นใช่ไหม นะครับ นี่แหละ ส่วนเขา นะฮะจะตกลงกันยังไงอะไรยังไงก็ว่ากันไปล่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับนะความชัดเจนเนี่ยมันชัดเจนแล้วว่าเขาไม่กลัวพรรคประชาชนเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เขากัดกันเองเนี่ยเพื่อต้องการแย่งอำนาจมากลับคืนมากันเท่านั้นเองวันนี้ผมถึงบอกว่า เออพรรคพลังประชารัฐออกมาเปิดหน้าเปิดตาแล้วเปิดโต๊ะแถลงข่าวซักฟอกรัฐบาลเป็นรายอาทิตย์เนี่ยมันก็มีนัยยะแล้วว่านัยยะเหล่านี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันมีการงัดข้อต่างคนต่างไม่ยอมนะครับในเรื่องของการเมืองมันร้อนแรงเพราะมันย่างเข้าสู่ปีที่สองนะครับของรัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลชุดนี้คือย่างเข้าปีที่สองของรัฐบาลชุดนี้แล้วเพราะฉะนั้นการ ยุดยื้อ กระชาก อำนาจให้กลับคืนมาเนี่ยมันเริ่มเห็นภาพชัดเจนตอนแรกก็กระมิดกระเมียนไม่กล้าโต้ตอบอย่าไปวิจารณ์รัฐบาลมากนู่นนี่นั่นตอนนี้เปิดหน้ากันอย่างชัดเจนแบบไม่ต้องอายใครแล้วเพราะฉะนั้น พรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลไม่ได้อยู่ในสมการที่เขาจะไปกำลังคุกรุ่นใน จุดตรงนี้คุณก็เลยเห็นว่าในฐานะพรรคฝ่ายค้านได้ประธานวิปฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน แต่ไม่ได้มีนะครับในส่วนของการที่จะหยุดยื้อยื้อกระชากอำนาจเก่าอำนาจใหม่เลยไม่ได้อยู่ในสมการนะมันก็เลยเงียบๆไปสำหรับพรรคประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้วิเคราะห์กันให้ถูกว่าวันนี้เนี่ยใครกัดกับใครนะใครก็ยังกำลังแย่งอำนาจกับใครใครต้องการที่จะเข้ามามีอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของคนที่นะครับ มองว่าอำนาจเนี่ยมันหอมหวน มันเป็นเรื่องปกติ ในการที่บุคคลที่เขามีอำนาจอยู่แล้วเวลาเขาจะสูญเสียอำนาจเขาก็ต้องรักษามันไว้ต้องแย่งกลับคืนมาเป็นเรื่องปกติแล้วครับ แต่วันนี้ผมถึงบอกว่านักร้องหลายๆคนเนี่ยที่ ไปร้องเนี่ยมันมันมีนัยยะในการร้องนะครับเรื่องแต่ละเรื่องมีมูลหมด นะและปฏิเสธไม่ได้ นะครับว่าวันนี้ วิบากกรรมของนายกรัฐมนตรีคุณ แพทองธารเนี่ย มาแบบ รอบทิศรอบทางจริงๆหลายคนก็ถามหาวิษณุเครืองามเอาวิษณุไม่มาช่วยวิษณุยังไม่กล้าโผล่มามาเลย นะครับวิษณุยังไม่กล้าโผล่หัวมาเลยเพราะวันนี้สมการ สมการการเมืองมันเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ได้กลัวพรรคประชาชนเลยนะวันนี้เนี่ย ฝั่งอนุรักษ์นิยมใหม่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเก่าไม่ได้กลัวพรรคประชาชนเลยเพราะเขารู้แล้วว่าจะปลดล็อกเอาชนะพรรคประชาชนได้ยังไง นะครับ นะครับ เออ เพราะฉะนั้นอย่าหลงเวนะครับถ้าใครทำตามการเมืองเนี่ยนะครับคุณจะรู้เลยว่าวันนี้เนี่ย ไม่มีไม่กลัวพรรคประชาชนเพราะรู้แล้ว สองรุมหนึ่งได้สามรุมหนึ่งได้ชนะแน่นอน ชนะแน่นอน อ่าคุณว่าจริงไหมล่ะอ่ะ พอเขาไม่กลัวพรรคประชาชนจะมาเป็นรัฐบาลเขาไม่ได้กลัวพรรคก้าวไกลจะมาเป็นรัฐบาลก็จบแล้ว วันนี้เหลือแต่เอาอำนาจคืน ส่วนมันจะเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าคุณก็ต้องติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ต้องเชื่อผมซะทีเดียว แต่บางสิ่งบางอย่างน่าจะมองออกไหม น่าจะมองออกไหม นะครับส่วนคนจะลงถนนก็ลงไป นะครับมันมีอยู่แล้วแหละ ส่วนว่าใครจะจ้างให้ลงถนนใครอยู่เบื้องหลังไหมหรือทำเพื่ออุดมการณ์นั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่ง ก็ต้องไปวิเคราะห์ต่อกันไป ถูกต้องไหม เออแต่ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็น ภาพชัดเจนเลยหยิบยกข่าวนี้เอามาวิเคราะห์เอามาเจาะประเด็นกันว่าคุณเห็นไหม ไทม์ไลน์ในการที่จะยื้อยุดฉุดกระชากอำนาจกันเนี่ยมันมีมันมันมีให้เห็นชัดขึ้นนะ เออและใครกำลังฟัดกับใครใครกำลังสู้กับใครใครกำลังจะเอาเป็นเอาตายกับใครเนี่ยอย่าหลงเวนะ วันนี้คุณบอกว่าเพื่อไทยคัดค้านกับพรรคประชาชนแข่งกันแค่สองพรรคไม่ใช่นะครับ วันนี้มีทั้งภูมิใจไทยที่เป็นคลื่นใต้น้ำมาเงียบๆแล้วฟาดเรียบในการเลือกตั้งสมัยหน้าคุณคอยดู สิ่งที่ผมพูดจะไม่ผิดเลยไม่ผิดเพี้ยนจากความเป็นจริงเลยการใช้เม็ดเงินมหาศาลหลายหมื่นล้านในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้ได้มาซึ่งสสจะชัดเจนมากในปีเจ็ดสิบ ในการเลือกตั้งที่จะถึงอีกสองปีกว่าๆและชัดเจนมากๆว่าองค์กรอิสระอย่างกกตถ้ามีความอ่อนแอในการตรวจสอบการทุจริตในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนั่นหมายความว่าคนชั่วจะครองเมืองในปีเจ็ดสิบคุณคอยดู แล้วมันเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องจริง ไม่มีรับเงินหมาแล้วไม่กาหมา นะครับ ไม่มีอ่ะคุณคอยดูสิ แล้วจะมีความรู้สึกว่าโอ้มัน โหที่ศิรวิทย์พูดนี่แม่งเลย มันมันมันยังน้อยอ่ะ นะครับ นะครับใช่ครับนั่นแหละฮะ เป็นตาอยู่ นั่นแหละ แต่ผมไม่รู้นะอันนี้คือวิเคราะห์ในเรื่องของการเมืองนะครับให้เราได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ส่วนจะอะไรยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่เราไปคิดต่อยอดกันแล้วฟังผมไลฟ์ทุกวันในช่วงกลางวันนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยตรงเวลาสักเท่าไหร่เพราะงานเข้าทำงานยากมากฝนตกตลอด นะเลทสิบโมงครึ่งบ่ายโมงเที่ยงบ่ายสองอยู่ประมาณนี้บางทีก็มาค่ำเลยนะมันยังไม่นิ่งเพราะฝนมันลงทำงานมันยาก นะเออ นะเพราะผมต้องออกทำงานข้างนอกนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวในเรื่องของการเมือง ร้อนแรงมากนายกอุ๊งอิ๊งถึงกับสบถ ออกมาเลยว่าโอ้โหทำยังไม่ถึงเดือนเลย จะไล่นายกแล้วเหรอนี่ถ้าไม่ใช่นามสกุลชินวัตรก็ไม่โดนไล่ใช่ไหม นะหรือว่าต้องเปลี่ยนนามสกุลนี่ถึงขนาดนั้นเลยนะ คุณคุณนายกคือไม่ใช่ผมเชียร์นายกนะผมพูดเลยนะ นะ คือเขาทำงานให้เขาทำไปเถอะ วันนี้เนี่ยคุณเห็นไหม ปรับปรุงตัวดีขึ้น คุณเห็นโศกนาฏกรรม รถบัสไฟไหม้ไหมนายกไปถึงโรงพยาบาล สินแพทย์ใช่ไหมทันทีเฮ้ยผมว่า ดีขึ้นนะ แม้แม้กระทั่งโอเคไอ้ยืนโพเดียมต้องมีต้องมีวอลเปเปอร์เป็นเอ่อรัฐมนตรีแก่ๆเนี่ยก็ก็ก็ผมว่ามันก็ดีขึ้นนะ ผมไม่ได้เชียร์นะครับแต่อะไรดีเนี่ยผมก็ต้องพูดตรงๆนะครับ เยียวยาทันทีทันวัน เป็นสิ่งที่ควรทำคนไทยก็เห็นด้วย อันนี้ในเรื่องของ การทำหน้าที่ ตามอำนาจที่เขาเนี่ย สามารถทำได้ นะใช่แต่ต้องฝึกเยอะใช่ แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องมานั่งคัดค้านนายกส่วนใครจะวันนี้จะยื่นร้องไปกี่คดีจะคดีอะไรบ้างจะได้เป็นนายกนานขนาดไหน สุดแต่เวรแต่กรรมของนายกนะสุดแต่เวรแต่กรรมของนายก แต่ถ้าเรื่องไหนที่เขาทำดีแล้วเรายังไปด่าเขาเนี่ย เรายังไปกันแนะกันแหนในเรื่องของส่วนรวมคนไทยทั้งประเทศเนี่ยผมว่าตรรกะใช้ไม่ได้ คนเราไม่โทษนะไม่ได้เหี้ยทุกด้านหรอกคนเรานายกไม่ได้เลวทุกด้านหรอก ส่วนดีเขาก็มีคุณก็ต้องมอง ใช่ไหมผมพูดอย่างเงี้ยโอเคเพื่อนๆส้มส้มหลายๆคนผมเชื่อว่าเข้าใจนะผมเชื่อว่าเข้าใจนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราพูดอย่างเงี้ยผมผมถึงอยากให้เรามีตรรกะ เป็นกลางอ่ะคุณเข้าใจไหมอย่าไปเล่นสีเล่นเสื้อเล่นอะไรกันมากเลย